สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับกลับมาพบกับรายการ Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุขอยู่กับผมดรแกงเหมือนเช่นเคยนะครับเมื่อวานนี้เราได้พูดคุยกับน้องโฟกสรันนะครับเป็นศิลปินที่มากความสามารถเป็นทั้งพระเอก MV เป็นนายแบบนอกจากนี้ยังทำงานเบื้องหลังด้วยนะครับแต่ว่าความสามารถอย่างหนึ่งที่น้องโฟก ใช้เป็นอาชีพเป็นฟรีแลนซ์ในการที่จะค้นหาตัวเองนอกจากนี้ยังมีรายได้ด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเป็นเชฟอาหารที่น้องโฟกทำเนี่ยก็เป็นอาหารที่หลากหลายเป็นการนำความโดดเด่นของอาหารพื้นบ้านอีสานนะครับมารังสรรค์แล้วก็มาตกแต่งจานให้มีความน่าสนใจใช้รูปแบบของการสร้างภาพลักษณ์อาหารแบบสไตล์ยุโรปแบบสไตล์แบบฝรั่งนะครับทำให้อาหารอีสานที่ออกมาให้บริการลูกค้าเนี่ยเรียกได้ว่าโดนใจแล้วก็มีคำติชมมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับเชฟน้องโฟกสรันนะครับวันนี้อยากจะชวนคุณผู้ฟังนะครับได้มารู้จักกับอาชีพเชฟโดยเฉพาะน้องๆในวัยมัธยมศึกษาที่กำลังค้นหาความชอบของตัวเองอาชีพเชฟหรือว่านักปรุงอาหารให้ถูกรสแล้วก็สามารถที่จะออกแบบประสบการณ์การรับประทานอาหารเนี่ยให้โดนใจกลุ่มลูกค้าในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญมากยิ่งขึ้นเพราะว่าการรับประทานอาหารในปัจจุบันอาหารอร่อยเพียงอย่างเดียวก็คงไม่เพียงพอนะครับเรื่องของการจัดร้านเรื่องของการจัดจานการสร้างประสบการณ์และการทำให้คนที่มารับประทานอาหารที่ร้านเนี่ย มีประสบการณ์ร่วมได้ลงมือในการปรุงได้ลงมือในการทำกิจกรรมบางอย่างมีส่วนร่วมในการปรุงอาหารร่วมด้วยกับเชฟสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบประสบการณ์ที่ทำให้ลูกค้าหรือว่าคนที่มาใช้บริการที่ร้านเนี่ยเกิดความประทับใจเกิดความทรงจำที่ตราตรึงไปอีกนานแสนนานแล้วก็อยากที่จะมาใช้บริการที่ภัตตาคารแห่งนี้อีกนะครับวันนี้เดี๋ยวช่วงหน้าจะพูดคุยกับน้องโฟกสรันนะครับสักครู่เดียวครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับผมดรแกงกับช่วงเวลาของรายการ Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุขนะครับแต่ละครั้งที่เรามาพบกันได้ฟังเสียงได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับก็จะมีประเด็นสาระดีๆที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสุขภาพองค์รวมนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินเรื่องของอาหารเป็นยาแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่คุณผู้ฟังอาจจะจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งหลายท่านเนี่ยก็เป็นวิถีชีวิตของคนเมืองซึ่งก็ต้องไปพึ่งกับร้านอาหารภัตตาคารต่างๆที่ปรุงอาหารให้บริการนะครับไม่ได้ปรุงอาหารเองที่บ้านนะครับเวลาที่ไปทานอาหารนอกบ้านเนี่ยก็มักจะต้องคัดเลือกคัดสรรร้านค้าที่มีอาหารอร่อยแล้วก็มีประสบการณ์ที่น่าประทับใจนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกับน้องโฟกสรันนะครับที่ทำหน้าที่เป็นเชฟด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นเชฟที่อายุยังน้อยสามารถที่จะเรียนรู้ทักษะการปรุงอาหารแล้วก็สามารถที่จะรังสรรค์จานอาหารได้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับโฟกต่อนะครับสวัสดีครับโฟก
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับ
ครับโฟกครับเล่าให้ฟังหน่อยว่าจุดเริ่มต้นที่โฟกสนใจเรื่องของการทำอาหารเนี่ยมันเริ่มต้นได้ยังไงครับ
จุดเริ่มต้นมาจากการได้เห็นคุณยายครับคุณยายทำกับข้าวให้กินอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปช่วยยายทำนั่นทำนี่ ได้เห็นแบบว่าเอออันนี้ต้องทำยังไงแล้วเราก็จดจำรสชาติครับ พอจดจำรสชาติได้เออเราก็อยากทำเองเราก็อยากได้เรียนรู้เพิ่มว่า เมนูแต่ละเมนูมันทำยังไง ทีนี้เราก็ไปทำงานครับไปทำงานแบบ เป็นเด็กเสิร์ฟนี่แหละครับ แล้วเกิดเหตุการณ์แบบว่า มันจะมีช่วงที่แบบตอนเที่ยงพักเที่ยง มันไม่มีคนไปทำกับข้าวให้พนักงานเสิร์ฟกินครับผมก็เลยเข้าไปทำกับข้าวให้กิน ทีนี้เขาก็เลยเออจับให้เป็นเชฟเลยครับทำอาหารประมาณทำ เด็กเสิร์ฟประมาณ2 อาทิตย์นี่แหละครับแล้วก็เริ่มที่จะได้เข้าครัวได้ทำอาหารตอนนั้นทำอยู่ที่ร้านอาหารจีนครับเป็นที่แรกครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เพิ่มเติมว่าแต่ละเมนูมันหลากหลายเมนูเพราะว่าเครื่องปรุงมันเยอะแล้วก็ กรรมวิธีการทำมันเยอะมาก แล้วก็ค่อยศึกษาไปศึกษาไปอยู่ประมาณ ปีกว่าๆครับแล้วก็ ออกจากที่นั่นแล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมครับไปเรียน รู้การทำอาหารสไตล์อื่น แบบอาหารไทยอาหารอิตาเลียน อาหารฝรั่งต่างๆครับ แล้วก็ ล่าสุดก็ทำ อาหารอยู่ที่ มหาสารคามครับเป็นหัวหน้าเชฟครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยตอนนี้เป็นหัวหน้าเชฟแล้วนะครับที่ร้านอาหารที่สารคามครับโฟกครับช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อเนาะว่าเส้นทางการเรียนรู้ก่อนที่โฟกจะมีทักษะมีความสามารถในการปรุงอาหารถึงขั้นเป็นหัวหน้าเชฟที่ร้านอาหารได้เนี่ยต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้ต้องพูดคุยกับผู้รู้แล้วก็ทดลองอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับพี่เชื่อนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกับโฟกต่อครับว่าเส้นทางการเรียนรู้สู่การเป็นเชฟนั้นเป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับผมดรแกงกับช่วงเวลาของรายการ Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุขนะครับวันนี้ชวนคุณผู้ฟังพูดคุยถึงสาระความรู้กว่าจะมาเป็นเชฟนะครับโดยเฉพาะน้องๆหนูๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะที่สนใจอยากจะให้ลูกหลานได้มีทักษะในเรื่องของการปรุงอาหารในเรื่องของการประกอบอาชีพเป็นเชฟในอนาคตนะครับเพราะว่าอาชีพเชฟนั้นก็คงผ่านหูผ่านตาแล้วนะครับจากรายการทีวีหรือว่าสื่อโซเชียลเป็นอาชีพที่น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างจะมั่นคงมีรายได้ที่เยอะเลยทีเดียวนะครับถ้าเผื่อเป็นเชฟที่สามารถปรุงอาหารที่หลากหลายแล้วก็มีการจัดประสบการณ์ dining ที่น่าประทับใจนะครับก็ถือว่าเป็นรูปแบบของอาชีพที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดโลกในปัจจุบันนี้นะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับโฟกสรันต่อนะครับว่าเส้นทางการเรียนรู้กว่าจะมาเป็นเชฟได้นั้นจะต้องมีการทดลองจะต้องสอบถามผู้รู้หรือว่าต้องสมัครเรียนคอร์สการปรุงอาหารแบบกิจจลักษณะเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาพูดคุยกับน้องโฟกต่อครับโฟกครับเล่าให้ฟังหน่อยว่าเส้นทางการเรียนรู้สู่การเป็นเชฟนั้นมีที่มาที่ไปยังไงครับ
เรียนรู้มาจากคุณยายครับ แล้วก็ได้เห็นแบบวัตถุดิบแบบบ้านๆอาหารอีสานของเรานะครับ ได้เห็นแบบพืชผักอะไรนี้ ผักพื้นบ้านเขาเอามาทำยังไงกันอย่างแกงอ่อม ลาบหรือว่าแกงหน่อไม้ แกงเห็ด ต่างๆครับที่อีสานเขานิยมครับ คนอีสานเขาจะ มีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ ของตัวเขาเองนะครับ โดยใช้แบบวัตถุดิบพื้นบ้านวัตถุดิบที่หาได้ตามทุ่งนาหรือว่าตามธรรมชาติในป่า
อ้าวแล้วพวกอาหารไทยกลางหรือว่าอาหารต่างประเทศเช่นอาหารจีนอาหารฝรั่งเนี่ยโฟกไปเรียนมาจากไหนครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เรียนมาจากร้านอาหารนี่แหละครับ ร้านอาหารมันมีแบบหลากหลายเมนูมาก เราก็ต้องดู แบบว่าเชฟ ที่เราไปศึกษานะครับเป็นคนที่อยู่ก่อนว่าเออเขามีวิธีการทำยังไงวัตถุดิบเขาเลือกยังไงเขาเลือกจะใช้วัตถุดิบยังไงจัดการกับวัตถุดิบยังไง ได้ศึกษาดูการวิธีการจัดจาน วิธีแบบว่าตัวเองก็พอจะมีพื้นฐานทางด้านศิลปะบ้างครับแล้วก็เราก็ได้ไปดูการ แกะสลักผลไม้แกะสลักผัก แล้วก็ มาวาดภาพในหัวว่าจานที่เราจะรังสรรค์เนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนให้มันดูโดดเด่นการเลือกจานก็มีส่วนการเลือกผักการเลือกสีของ ผักการเลือกสีของผลไม้ต่างๆว่า มันจะสวยไหมถ้าใส่จานแบบนี้มันจะสวยไหมประมาณนี้ครับ
โอ้เห็นไหมครับว่าการเป็นเชฟนั้นต้องช่างสังเกตแล้วก็ต้องรักในการที่จะเรียนรู้สอบถามจากผู้รู้แล้วก็มีนิสัยเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยก็คือต้องทดลองนะครับแล้วก็พยายามที่จะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับน้องโฟกสรันต่อนะครับว่า ชีวิตประจำวันนะครับแต่ละวันนะเชฟต้องทำอะไรบ้างนะครับบทบาทหน้าที่แล้วก็สิ่งที่เชฟต้องให้ความใส่ใจเป็นพิเศษในอาชีพของการปรุงอาหารนั้นมีอะไรบ้างสักครู่เดียวครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับรายการ Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุขอยู่กับผมดรแกงนะครับรายการ Well Life อยากให้คุณผู้ฟังรู้จักสาระความรู้ที่จะช่วยสร้างความสุขสมดุลในชีวิตนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการรับประทานอาหารถ้าหากท่านใดนะครับอยู่บ้านสามารถที่จะคัดเลือกวัตถุดิบสามารถปลูกผักสวนครัวแล้วก็เอามาปรุงอาหารเองได้เนี่ยก็ถือว่าเยี่ยมยอดเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าท่านใดที่อยู่ในเมืองหรือว่าจำเป็นจะต้องพึ่งพาอาหารข้าวแกงหรือว่าต้องไปภัตตาคารร้านอาหารนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเชฟจะเป็นผู้รังสรรค์เมนูจะเป็นคนที่ปรุงอาหารวัตถุดิบต่างๆที่เชฟนำมาหรือว่ากระบวนการในการปรุงอาหารการตกแต่งจานนั้นเป็นปัจจัยที่สำคัญ ซึ่งในแต่ละวันนั้นนะครับชีวิตของเชฟนั้นก็ไม่ได้มีหน้าที่เฉพาะปรุงอาหารแต่เพียงอย่างเดียวนะครับต้องพยายามคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีแล้วก็พยายามที่จะต้องพูดคุยกับทีมในห้องครัวนะครับเพื่อที่จะออกแบบเรื่องของจานอาหารที่ตอบโจทย์กับลูกค้ามาพูดคุยกับโฟกต่อครับว่าบทบาทในแต่ละวันของโฟกนั้นมีอะไรบ้างครับ
สำหรับชีวิตประจำวันของการเชฟนะครับก็ต้องเริ่มจากตอนเช้าเราก็ไปซื้อผักที่ตลาดนะครับแล้วก็มาเตรียมอาหารเตรียมผักหั่นผักรอการที่จะรับลูกค้า เวลา การจัดการเกี่ยวกับวัตถุดิบเนี่ยครับที่เราเพิ่งได้รับมาตอนเช้า แล้วก็ ประมาณ2-3ชั่วโมงครับถึงจะแบบว่าประมาณเตรียมเสร็จแล้วแต่คนที่แบบว่า ร้านอาหารใหญ่ไหมเราต้องเตรียมของเยอะไหม ส่วน ที่ร้านผมนะครับก็จะแบบว่า ค่อนข้างคนลูกค้าอาจจะเยอะหน่อยเราก็ต้องรับของมาเยอะหน่อย แต่ว่าเราไม่ได้รับมาทุกวันนะครับเราต้องรับมาช่วงวันไหนของหมดเนี่ยเราก็ค่อยสั่งเข้ามาเรื่อยๆครับ ส่วนตอนกลางวันเนี่ยก็ ทำอาหารครับลูกค้าเข้าต้อนรับลูกค้า ว่างๆจากการ ไม่มีลูกค้าก็ พักผ่อนนิดนึงครับแล้วก็เตรียมของอันไหนขาดอันไหน เหลืออันไหนเสียหรือเปล่าเราก็ตรวจสอบวัตถุดิบ พอถึงตอนเย็นๆครับก็มีลูกค้าเข้ามาแล้วก็ดูลูกค้าบ้าง ดู เราก็คอยสังเกตลูกค้าว่าเออเขามีแบบว่า ผลตอบรับยังไงเขาชอบอาหารที่เราทำไหมแล้วก็ได้รับคำติชมจากพนักงานว่าเอออาหาร เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงถูกปากไหมแล้วเราก็มาปรับปรุงครับ แล้วก็มาคิดสูตรว่าเออเราต้องเพิ่มตรงไหนบ้างเราต้องเพิ่มแบบว่าให้มันกลางที่สุดให้คนที่เขา กินอาหาร เพราะว่ารสชาติแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเราก็ปรับให้มันกลางที่สุด พอในช่วงปิดร้านเราก็จะดูเช็คของว่าอันไหนหมดหรือว่าอันไหนเสียแล้วอันไหนแบบควรแบบทิ้งได้แล้ว เราก็ เช็คดูครับแล้วก็แบ่งหน้าที่กัน ทำความสะอาด อีกคนก็เช็คของ อีกคนก็ ล้างอุปกรณ์ทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆครับ
เห็นไหมครับว่าการเป็นเชฟนั้นไม่ได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากเพราะว่าสามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างเช่นวิถีชีวิตประจำวันของน้องโฟกนั้นก็ต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็กลับก็ดึกแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเพื่อที่จะให้การรับประทานอาหารของลูกค้าทุกคนนะครับได้รับประทานอาหารที่ดีที่อร่อยถูกสุขอนามัยผลิตจากวัตถุดิบที่ปลอดภัยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกับน้องโฟกสรันต่อครับว่าคุณสมบัติสำคัญของคนที่จะมาเป็นเชฟนั้นต้องมีอะไรบ้างสักครู่เดียวครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับผมดรแกงกับช่วงเวลาดีๆของรายการ Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุขนะครับ วันนี้เป็นประเด็นต่อเนื่องจากเมื่อวานครับ คุยกับศิลปินน้องโฟกซารันนะครับ นอกจากมีความสามารถด้านการแสดงงานในวงการบันเทิงแล้วนะครับ ก็ยังเป็นเชฟที่อายุน้อยด้วยนะครับ ช่วงที่แล้วเราคุยกันว่าการจะเป็นเชฟนั้นในแต่ละวันนะครับจะต้องทำอะไรบ้าง บทบาทหน้าที่ของเชฟ โอ้ฟังแล้วรู้สึกว่าต้องใช้ทักษะแล้วก็ความชอบเลยทีเดียวครับ ช่วงนี้มาคุยกับโฟกต่อครับว่าคุณสมบัติที่สำคัญของการเป็นเชฟที่ดีนั้นมีอะไรบ้างอยากให้โฟกเล่าให้ฟังหน่อยครับว่า ถ้าถามว่าคุณสมบัติ 5 ข้อที่โฟกคิดว่าต้องมีในการเป็นเชฟนั้นมีอะไรบ้าง ช่วยแบ่งปันหน่อยครับ
สำหรับคุณสมบัติของการเป็นเชฟนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองนะครับตัวเองมีตำแหน่งอะไรทำหน้าทำตำแหน่งตัวเองให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันต้องรับผิดชอบหลายคนมากเลยนะครับลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านหรือว่า คนที่แบบว่า ต้องการกินอาหารของเราเขาต้องการเวลาครับเพราะว่าเขาบางคนเขาอาจจะว่างๆ เขาก็มากินเขารอได้บางคนเขาอาจจะต้องรีบไปทำ ธุระต่างๆแล้วก็ต้องจัดสรรเวลาให้ดีที่สุดครับแบบว่า ต้องทำให้รวดเร็วที่สุด สำหรับ2นะครับก็ต้องเป็นคนที่มีความอดทนสูงครับเป็นคนที่แบบว่า อดทนต่อ การกดดันแรงกดดันต่างๆทั้งแบบว่าคนในครัวหรือว่า เจ้าของร้านเพื่อนร่วมงานต่างๆเราก็ต้องมีความอดทนในการทำงานด้วยนะครับ ส่วนข้อ3นะครับต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตครับ สังเกตว่าเพราะว่าเวลาที่เราอยู่ในครัวเราต้องทำอะไรเร็วมาก จนแบบว่า บางทีเราอาจจะไม่ดูได้ดูอาหารอันเนี้ยบางทีเราทำทีละ3อย่าง4อย่างพร้อมกันอย่างนี้ครับ เราก็ต้องหัดดูว่าอันนี้ขาดอะไรไหมอันนี้ต้องใส่อะไรเพิ่มส่วนเมนูนี้ต้องใส่อะไรเพิ่มมันจะไหม้หรือยังถึงเวลาของอาหารหรือยังมันสุกหรือยังครับสังเกตว่าคนในครัวด้วยว่าเขามีปัญหาอะไรเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าเราก็ต้องเข้าไปช่วยใน ของเขาเพราะว่าเขาบางทีเขาอาจจะไม่รู้หรือว่าเขาทำไม่ได้ครับ สี่นะครับต้องเป็นคนที่แบบว่ามีใจรักในการทำอาชีพนะครับ การประกอบอาหารหรือว่า ต่างๆนะครับที่เราแบบชอบเราต้องทำหน้าที่ตัวเองให้มันเต็มที่มากที่สุดนะครับ การที่เป็นเชฟเนี่ยมันไม่ใช่แค่การที่แบบว่าอยากได้เงินนะครับต้องมันเป็น อาชีพที่ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใช้ความรักในการทำอาหารรู้สึกว่ามีความสุขในการทำอาหารให้คนอื่นได้กินให้คนอื่นได้ ลิ้มรสอาหารของเรานะครับด้วยการฝีมือของเราครับ ส่วนข้อที่5นะครับก็ต้องเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ว่า เราจะได้เสนอกันมีแบบว่าการประชุมกันว่าเราจะเสนออาหาร มาเมนูนี้เราควร มีอะไรเพิ่มเติมไหมแบบว่าให้โดดเด่นให้มีคุณค่าสำหรับ เงินที่ลูกค้าจ่ายมาว่าสมมุติว่าอาหารแพง เราทำยังไงให้มันคุ้มค่ากับอาหาร แล้วก็วัตถุดิบที่เราเลือกใช้ แล้วก็สิ่งประกอบ องค์ประกอบโดยรวมว่ามีคุณภาพพอเหมาะสมราคาไหมครับ หลักๆก็จะเป็นคุณสมบัติประมาณนี้ครับการที่จะเป็นเชฟครับ
เรียกได้ว่าคุณสมบัติสำคัญของการเป็นเชฟนั้นนะครับก็เป็นสิ่งที่จะต้องให้ความใส่ใจเพราะว่าเรื่องของความรักต่ออาชีพความคิดสร้างสรรค์ความรับผิดชอบที่มาเป็นอันดับหนึ่งนั้นนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้อาหารนั้นอร่อยมีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยเกิดประสบการณ์ความทรงจำที่ดีให้กับลูกค้าที่มารับประทานอาหารที่ร้านนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยถึงมุมมองอนาคตเรื่องของการต่อยอดธุรกิจแล้วก็คำแนะนำส่งท้ายจากโฟกสรันครับสักครู่เดียวครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับรายการ Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุขกับผมดร.แกงนะครับวันนี้ชวนคุณผู้ฟังพูดคุยถึงบทบาทของเชฟที่เป็นผู้รังสรรค์เมนูอาหารนะครับเรื่องของ chef's table หรือว่า Fine Dining เป็นเรื่องที่หลายคนกำลังให้ความสนใจเพราะว่านอกเหนือจากการได้รับประทานอาหารที่อร่อยการสร้างประสบการณ์ล้ำค่าแล้วการประกอบอาชีพสร้างธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำเสนอเมนูอาหารใหม่ๆการได้เรียนรู้วิธีการเป็นเชฟที่ได้มาตรฐานระดับสากลนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจอยากจะฝึกทักษะเพื่อที่จะสร้างอาชีพเพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่นะครับที่กำลังฟังรายการอยู่นะครับอาจจะแนะนำน้องๆในวัยมัธยมศึกษาที่ต้องการสร้างทางเลือกของชีวิตต้องการค้นพบความชอบการประกอบอาชีพเป็นเชฟร้านอาหารก็เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวมาพูดคุยกับน้องโฟกต่อนะครับว่าถ้าหากต้องการประกอบอาชีพเรื่องของธุรกิจร้านอาหารเรื่องของเส้นทางสายอาชีพเชฟมีอนาคตที่สดใสหรือว่าอยากจะฝากอะไรถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่เชิญน้องโฟกพูดคุยครับ
สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการ มุมมองการประกอบอาชีพของเชฟมุมมองของตลาดของอาหารโลกนะครับ ทุกวันนี้เป็นคนทุกวันนี้คนจะติดเรื่องการโซเชียลต่างๆครับการถ่ายรูปลงการไปกินอาหาร การ ความแปลกใหม่ของอาหารหรือว่าหน้าตาของอาหารครับก็มีส่วนในการ ที่ ก็มีส่วนในการสร้าง ตลาดครับสร้าง marketing การโฆษณาอาหารของเรา แล้วก็เพื่อส่งผลให้แบบคนมาอุดหนุนของอาหารของเรามากขึ้นครับ ความแปลกใหม่ของอาหาร หรือว่าการความคิดสร้างสรรค์ รูปลักษณ์หน้าตา แล้วก็วัตถุดิบรสชาติมันเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ เลยครับสำหรับที่เราจะต้องทำ marketing หรือว่าทำให้คนน่ะเข้ามากินอาหารของเราเข้ามา อุดหนุนอาหารของเรา คำแนะนำสำหรับคนที่จะประกอบอาชีพ หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวอยากเปิดร้านอาหารงี้นะครับ ควรที่จะ มีความคิดสร้างสรรค์มาก ๆ เลยนะครับ การแบบว่านำสิ่งแปลกใหม่ขึ้นมาทำความ แปลกใหม่ของสัญชาติอาหาร การแบบว่า adapt จากอาหารต่างประเทศ หรือว่าอาหารต่างชาติเนี่ยเข้ามา รวมกันกับอาหารไทย หรือว่ากับอาหารอีสานให้มันเกิด ความสวยงาม หรือว่าให้มันเกิดรสชาติที่แปลกใหม่มากขึ้น ให้มันเกิดความสวยงาม หรือว่าให้มันเกิดจุดเด่นในการตีตลาด ให้คนรู้สึกว่าสนใจของอาหารของเรามากขึ้นครับ สำหรับเด็กรุ่นใหม่นะครับที่คิดว่าตัวเองอยากจะประกอบอาชีพ การเป็นเชฟหรือว่าการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็ให้ตั้งใจครับ แล้วก็รู้สึกศึกษาวัตถุดิบ ศึกษารสชาติให้มันหลากหลายมากขึ้น ให้มันมีจุดเด่นมากขึ้นครับ
เอาละครับวันนี้ได้พูดคุยกับตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นทั้งศิลปินที่อยู่หน้าจอทีวี หน้าจอมิวสิกวิดีโอเพลงนะครับนอกเหนือจากนี้โฟกสรันนะครับก็ถือว่าเป็นเยาวชนที่น่าเอาเป็นแบบอย่างเนื่องจากว่ารักในการประกอบอาชีพเป็นเชฟปรุงอาหารนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็ถ่ายทอดเรื่องราวของคุณสมบัติการเป็นเชฟที่สำคัญ แล้วก็เล่าให้ฟังถึงเส้นทางในแต่ละวันนะครับว่าการเป็นเชฟเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังนะครับที่อยู่ด้วยกันกับรายการ Well Life ได้ร่วมฟังแล้วก็ได้รู้สึกว่าการเป็นเชฟนั้นจะต้องให้โอกาสน้องๆนะครับโดยเฉพาะลูกหลานของคุณผู้ฟังนะครับที่กำลังฟังอยู่อาจจะอยากเป็นเชฟก็ลองดูนะครับว่าถ้าคนไหนคุณพ่อคุณแม่สามารถส่งเสริมสร้างทางเลือก แล้วก็ทำให้เขาได้มีโอกาสไปพูดคุยหรือว่าทดลองการเป็นเชฟประกอบอาหาร อาจจะเป็นอาหารของหวานหรือว่าเป็นร้านอาหารตามสั่งหรือเป็นภัตตาคารก็ตามแต่นะครับก็อาจจะเป็นการสร้างทางเลือกอาชีพ แล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ยได้ค้นพบความชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการ Well Life พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ